ปิดเงียบ หย่าขาดภรรยานานกว่า 27 ปี เปิดบ้านอรุณ ภาวิไล ที่แท้ลูกสาวเป็นนางเอกดัง หลังประกาศหาลูกเขย เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถสำหรับนักแสดงสาวแม็กกี้อาภา ที่หลายคนต่างรู้จักในฐานะลูกสาวคนสวยของนักแสดงอาวุโสคุณพ่ออรุณ ภาวิไล หรือซูโม่ตุ๋ย ซึ่งเจ้าตัวได้ยอมรับว่ากว่าจะมีวันนี้ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยอรุณ ภาวิไลได้เปิดใจถึงชีวิตคู่ พร้อมยอมรับได้หย่าขาดกับภรรยามานานกว่า 27 ปีแล้ว โดยที่หย่ากันตอนนั้นแม็กกี้อายุเพียง 2 ขวบ ซึ่งลูกยังเด็กมาก เขาไม่รู้ว่าพ่อกับแม่แยกกัน คิดว่าพ่อไปต่างจังหวัดนาน แม้ว่าจะแยกกันอยู่ แต่อรุณก็ทำงานและคอยส่งเงินดูแลลูกๆมาเสมอ จนถึงทุกวันนี้ ส่วนความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาก็ยังเจอกัน คุยกันปกติ ทำงานด้วยกันตลอด เพียงแค่ไม่ได้อยู่ด้วยกันในสถานะสามีภรรยา ด้านลูกสาวคนสวยเผยว่า เพิ่งมารู้และเข้าใจก็ตอนที่เริ่มโต เริ่มมีวุฒิภาวะ และโชคดีที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีทั้งสองฝั่ง ทำให้เราไม่ได้รู้สึกขาด หรือมีปมอะไรในใจจริงๆ แล้วมันก็อยู่ในความคิดทัศนคติของเราเลย ถ้าเรามองโลกในแง่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ถ้าเราเลือกโฟกัสในจุดที่มันดี เราก็จะมีความสุขเท่านั้นเลย อย่างไรก็ตามต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสาวแม็กกี้ด้วยนะคะ หมดสัญญากับช่องเดิม แม็กกี้ประมาณเกือบจะ10 ปี พ่อตุ๋ยทีละ 5 ปี 2 รอบแล้ว ทำไมถึงไม่ต่อ แม็กกี้บอกว่าเป็นจังหวะที่แม็กกี้หมดสัญญาพอดี แล้วช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมกับคุณแม่ ก็ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ได้มาศึกษา เจอธุรกิจใหม่ จริงๆเหตุผลเลยก็คือ ไม่ได้น้อยใจช่องไหม แม็กกี้บอกว่าไม่ได้น้อยใจเลยค่ะ เพราะว่าคนรู้จักแม็กกี้ได้2อย่าง คือรู้จักเพราะว่าแม็กกี้เป็นลูกของคุณพ่อ แล้วอีกอย่างรู้จักเราจากผลงานของเราจริงๆ เรียกว่าเราก็เติบโตมา แต่พอมาถึงวันนี้เราคิดว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น เพราะที่ผ่านมาทุกคนจะมีทักษะด้านเดียว ถามว่ายังห่วงลูกสาวอยู่ไหม ซูโม่ตุ๋ยได้ตอบว่าเรื่องห่วงคงไม่มีสิทธิ์ไปห่วงเขาหรอก เขาเติบโตมากับคุณแม่ เราดูแลกันได้แค่ตอนแม็กกี้อายุแค่10 ขวบเอง หลังจากนั้นคุณแม่เขาก็ดูแลต่อ เราก็ดูแลห่างๆ เอาเป็นว่าห่วงเขาดีกว่า แต่ในทางตรงกันข้าม อยากให้รีบมีแฟนได้แล้ว พร้อมบอกอีกฝ่ายไม่จำเป็นต้องรวย เนื่องจากบางครั้งหากคบคนรวยก็ต้องไปเป็นคนรับใช้เขา ฐานะไหนไม่สำคัญ ขอแค่รักกันก็พอ